ทำคุกกี้ต้อนรับวันฮาโลวีนแบบไทยๆด้วยรอยยิ้ม และของที่ตกแต่งบนคุกกี้เนี่ยก็เป็นของที่หาง่ายใครๆก็ทำได้ ตัวคุกกี้ที่เราทำเนี่ยเป็น soft cookie นะ เดี๋ยวเราจะนำเนยเนี่ยไปละลายด้วยไฟอ่อนเพื่อทำ brown butter ก่อน เมื่อได้ brown butter แล้วปิดเตาใส่น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลอ้อยลงไปทำการคนคลายร้อนจนเขาเริ่มเย็นตัวลง เราจะนำไปใส่โถผสมและใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟอง แล้วก็ทำการคนให้ส่วนผสมส่วนแรกเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราจะทำคุกกี้ด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ยู เอฟ เอ็ม ตาว่าวนำแป้งไปร่อนพร้อมเบกกิ้งโซดา ตัว soft cookie เนี่ยเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่ทำได้ง่าย เพื่อนๆที่ไม่เคยทำขนมเนี่ยก็สามารถทำได้ พอเราตะล่อมให้เนื้อคุกกี้เข้ากันดีแล้ว เราจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง การแช่เย็นเนี่ยจะช่วยให้เราปั้นเนื้อคุกกี้เป็นก้อนก่อนนำไปอบได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆ เราจะทำการอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาที คุกกี้ชิ้นเล็กเนี่ยเราจะตกแต่งด้วยช็อกโกบอลสองลูกนำมาวางติดกันจะเป็นหัวและก้นของแมงมุม และเราจะนำช็อกโกแลตละลายมาวาดเป็นขาของแมงมุม วาดขาข้างละสี่ขา แล้วก็จะได้แมงมุมจิ๋วน่ารักน่ากินแบบนี้เลย และตัว soft cookie ชิ้นใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งครึ่งและทำเป็นฟันยิ้มพลิกด้านล่างของคุกกี้ขึ้นมาทำนะเพื่อนๆ แล้วเราจะทำการศัลยกรรมเติมเหงือกด้วยแยมสตรอเบอรี่เข้มข้น น้องฟันไม่ค่อยจะมีก็เติมฟันด้วยมาร์ชเมลโล่ชิ้นเล็กๆสักหน่อยจัดเติมฟันใหม่ทั้งทีก็เลี้ยงให้เป็นเส้นโค้งสวยงามนำส่วนบนส่วนล่างมาประกบกัน แล้วก็จะได้คุกกี้ยิ้มหวานต้อนรับวันฮาโลวีนแบบนี้เลย เป็นเมนูไอเดียที่ทำได้ง่ายๆต้อนรับวันเทศกาลเพื่อนๆลองทำกันดูได้นะ